ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตัวเลขไหลขึ้นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมพาทำกับ CapCut ทั้งมือถือและก็ พี ซี ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำข้อความหรือว่าตัวเลขวิ่งขึ้นลักษณะแบบนี้แบบเท่ๆนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาทำทั้งในมือถือและก็คอมพิวเตอร์ครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ในช่วงแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในมือถือกันก่อนครับ ซึ่งในมือถือวันนี้ผมใช้เมาส์ตัวนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อกับหน้าจอของ iPhone เพื่อทำการสอนให้กับเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป CapCut นะครับ จากนั้นก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ในที่นี้ผมจะไปที่คำสั่ง Library ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะค้นหาสีดำนะครับ ซึ่งในตัวอย่างคลิปนี้ผมจะทำเป็นในรูปแบบของแนวนอนนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้อันที่มันไม่มีตัวเลขนะครับ จะเป็นรูปภาพนะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มเข้าไป จะได้มาลักษณะแบบนี้ ซึ่งภาพนี้นะครับ มีความยาวอยู่ประมาณ สาม วินาทีด้วยกัน เราอยากจะทำให้มันยาวหรือสั้นก็ขึ้นอยู่กับการขยายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมจะเอาสัก ห้า วินาทีนะครับ ผมแตะแล้วผมก็จะดึงไปให้อยู่ที่ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ แบบนี้ จากนั้นกลับมาที่ตำแหน่งแรกสุดเราจะไปเพิ่มข้อความกันครับกดกลับแล้วเลือกที่ตัว T ที่เป็นรูปข้อความ จากนั้นเพิ่มข้อความตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆ อยากจะใช้มากใช้น้อยตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้เอาเป็นพศอาจจะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ตามที่เพื่อนๆ เอาไปประยุกต์ใช้งานนั่นเองครับ อ่ะ ลองไปพิมพ์กันเลยนะครับ สองศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะไปที่คำสั่งฟอนต์ แล้วผมก็จะเลือกฟอนต์ที่มันหนาๆหน่อยนะครับ ในตัวอย่างนี้ใช้ตัวที่ฟรีแล้วกันเนาะ อ่า ประมาณนี้ จากนั้นผมก็ไปที่คำว่า สไตล์ ผมก็จะปรับขนาดให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ จะได้มองเห็นง่ายๆ ชัดๆ แบบนี้ อ่า ลักษณะเสร็จแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้นะครับ อยากให้ข้อความมันเต็มทั้งหมดคลิปนะครับ เลือกตรงนี้ครับ ข้อความระยะยาวนะครับ เขาก็จะเต็มไปเลยเนาะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนมาตำแหน่งแรกสุดนะครับ แล้วก็ดึงข้อความลงมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ ให้สังเกตเส้นดีๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คืออยู่ประมาณกึ่งกลางเนาะ จากนั้นเราก็ไปสร้างคีย์เฟรมหนึ่งครั้งตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่งสุดท้าย ดันข้อความขึ้นครับ ดันไปก่อนเนาะให้ถึง สองพันยี่สิบสี่ ให้มาอยู่กลางจอ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหาให้มันมีเส้นสีฟ้าแล้วค่อยปล่อยนะครับ เลื่อนจนกว่าจะเจออ่ะประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้แวบๆแล้วอ่าประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนนะครับ มาอยู่กึ่งกลางระหว่าง keyframe ตัวที่หนึ่งไปตัวที่สอง เราจะเลือกกราฟตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นคำว่า cubic out ฟืบอ่าเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาสีดำที่อยู่ข้างบนนะครับ มาซ้อนทับโดยวิธีการแตะที่อ่าสีดำนะครับ เป็นภาพสีดำแล้วเลื่อนไปหาคำสั่งคัดลอกครับ กดที่คำว่าคัดลอก จากนั้นเลื่อนมาทางซ้ายนิดนึง จะมีคำว่าภาพซ้อนอยู่นะครับ แล้วก็กดค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ดันให้ไปอยู่เริ่มต้นตำแหน่งพร้อมกันนะครับ แบบนี้ สังเกตว่าตัวที่มาซ้อนอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ไปทับที่ข้อความนะครับ วิธีการก็ให้เพื่อนๆแตะแถบที่เรามาซ้อนกัน เลื่อนไปหาคำสั่ง Layer ตัวนี้ครับ แล้วเราก็เลือกไปที่อยู่ด้านหน้าสุดนะครับ มันก็จะไปทับข้อความพอดี จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง เราจะทำการมาร์คให้เห็นเฉพาะตัวเลขตรงกลางนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนนะครับ ไปที่คำสั่งมาร์ค แล้วไปที่คำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงนี้มันเห็นตัวหนังสืออยู่ขอบนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่ากลับกันนะครับ ให้เราเห็นเฉพาะตรงกลาง แล้วก็ดึงออกนิดนึง แบบนี้แล้วก็ปรับลงนิดนึงครับ อ่า จากนั้นก็ให้เพื่อนๆดึงตรงนี้ลง ให้เห็นขอบฟุ้งนิดนึงนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆดึงตรงนี้ไม่สะดวกให้กดไปที่คำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกครั้ง จะมีคำว่าขนนกอยู่ตรงนี้นะครับ หรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า feather นะครับ เราก็ทำการถ้าไปทางขวามันก็จะค่อนข้างจะแบบเบลอมากนะครับ อ่ะผมเอาสักประมาณ สิบ แล้วกัน สิบสอง อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง แล้วลองกดเล่นดูครับ เดี๋ยวผมแตะพื้นที่ว่างก่อนนะครับ กดเล่นดูครับ อ่า มันก็จะค่อยๆเลื่อนๆเลื่อนๆอะไรลักษณะแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับในมือถือ จากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปใส่เสียงเอฟเฟกต์ตามที่ต้องการ แล้วก็ส่งออกเพื่อไปใช้งานนะครับ ซึ่งด้านบนเพื่อนๆสามารถกำหนดความละเอียดให้กับคลิป แล้วก็สามารถเลือกอัตรา frame rate แล้วก็อย่างอื่นตามที่เพื่อนต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดส่งออก แล้วกดบันทึกไปยังอุปกรณ์ เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปทำใน CapCut พี ซี ครับ ซึ่งใน CapCut พี ซี นะครับ ผมจะใช้เมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์ของ Logitech เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์ได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่นำเข้านะครับ จากนั้นก็ไปที่คำว่าเนื้อหาสต็อก แล้วให้พิมพ์ค้นหาเป็นคำว่าสีดำหรือคำว่า black ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ สมมติผมใช้คำว่าสีดำ รอสักครู่หนึ่ง ให้เลือกตัวที่ไม่มีตัวเลขนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกลงไป ก็จะได้ประมาณ ห้า วินาที อยากจะดูง่ายให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ ซูมให้พอดีนะครับ จากนั้นเราไปเพิ่มข้อความ ให้ไปที่แถบข้อความกดบวกตรงข้อความเริ่มต้น แล้วมาที่ข้อความพื้นฐานตรงนี้ ให้พิมพ์นะครับ เหมือนมือถือก็คือ สองพันยี่สิบ ไปจนถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตรงนี้ก็ยืดหยุ่นตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มากำหนดรูปแบบของตัวอักษรนะครับ อ่า อยากจะได้แบบไหนก็ตามที่ต้องการนะครับ มีตัวหนาแล้วก็เอาตัวใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆเลือกได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ อยากจะได้แบบไหน อ่ะ สมมุติผมจะเอาตัวประมาณนี้ อ่า จากนั้นผมก็ดึงแถบในส่วนของข้อความเนี่ยให้มันเต็มพอดีเลย จากนั้นเดี๋ยวเราไปใส่ keyframe กันนะครับ ให้เพื่อนๆมาตำแหน่งแรกสุดแล้วแตะที่แถบข้อความ ดึงข้อความลงมาสักเล็กน้อยนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ จะมีเส้นสีฟ้าอยู่ เพื่อบอกตำแหน่งว่ามันอยู่กึ่งกลางจอพอดี จากนั้นเราก็ดันลงไปข้างล่างสักเล็กน้อยหาคำว่าแปลงร่างหรือคำว่า transform นะครับ กดบวก keyframe ที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ลากไป keyframe สุดท้ายแบบนี้ แถบข้อความแล้วก็ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นให้มันเป็นเหมือนกับว่า keyframe ที่หนึ่งกับ keyframe สุดท้ายเนี่ยมันห่างกันเนาะประมาณนี้ keyframe ที่หนึ่งนะครับ จะเริ่มจาก สองพันยี่สิบ แล้วก็ keyframe สุดท้ายจะอยู่ที่ สองพันยี่สิบสี่ อ่าเดี๋ยวเนี่ยผมดึงให้มันเต็มสุดไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้ก็ดึงไปหน่อยปึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับ มันก็แก้ไขได้เนาะจากนั้นเดี๋ยวเราไปใส่กราฟ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ แกน x ก็คือจากซ้ายไปขวาเป็นแนวนอนนะครับ ส่วนแกน y ก็คือบนลงล่างอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปคลิกขวาที่แถบข้อความแล้วเลือกคำว่าแสดง Animation Keyframe นะครับ ตามที่บอกไปตอนแรก ถ้าขึ้นลงนะครับ จะใช้เป็นแกน y ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าแกน y แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีเส้นแบบนี้ให้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามองไม่ชัดนะครับ เราก็สามารถที่จะดึงในส่วนของตรงนี้ให้มันมองเห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับ วิธีใช้งานให้เพื่อนๆแตะที่เส้น เวลาแตะนะครับ ก็ให้สังเกตดีๆนะครับ เวลาเราเมาส์ไปวางทับเส้นนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องหมายบวกแล้วก็มีลูกศรชี้ออกไปสี่ทิศทางแตะหนึ่งครั้ง จะกลายเป็นเส้นสีส้มๆเหลืองๆนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็มาที่คำว่ากราฟตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกผมจะเอาเป็น Cubit out นะครับ มันก็จะเลื่อนฟึบแล้วค่อยมา slow ตอนสุดท้ายประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยในส่วนของกราฟ จากนั้นเราก็กดที่กากบาทนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะคลิกขวาเลือกคำว่าซ่อน Animation Keyframe ได้นะครับ จากนั้นเราจะใช้แถบสีดำนี้นะครับ ขึ้นมาทับอยู่ด้านบน โดยวิธีการผมจะคลิกขวาเลือกคำว่า คัดลอก แล้วผมก็มาที่ตำแหน่งแรกสุดของ Keyframe คลิกขวาพื้นที่ว่างนะครับ แล้วเลือกคำว่าวาง ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ไปทับหรือว่าอยู่ด้านบนของข้อความเราก็กดค้างนะครับ แล้วเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งของ layer ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปแตะที่ layer ที่อยู่บนสุดไปที่คำสั่ง Mask นะครับ ที่อยู่ในหมวดหมู่วิดีโอแล้วก็ Mask ให้เลือกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ ย้อนกลับให้เห็นแค่ตัวเลขลักษณะแบบนี้เราก็สามารถย่อแล้วก็ขยายขอบด้านข้างไปแบบนี้เนาะ อยากจะให้มันขอบฟุ้งๆนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับ จะมีคำว่าขนนกหรือว่า feather เนาะ แล้วก็ดึงไปสักอ่าพอให้เห็นแบบว่ามันมีแบบฟุ้งๆสักเล็กน้อยแบบนี้อ่าลองเล่นดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีฟืบอ่ามันก็จะแบบมีการเลื่อนไหลที่แบบสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ สมมุติว่ามาร์กมันยังไม่โอเค เราก็สามารถปรับได้เนาะอ่าเรียบร้อยแบบนี้ครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ ส่วนวิธีการส่งออกนะครับ ด้านบนนะครับ จะมีคำว่าส่งออก ให้เพื่อนๆกำหนดว่าอยากจะได้ชื่ออะไร ผมอาจจะชื่อเป็น number อ่าเสร็จแล้วก็ส่งออกไปตำแหน่งตรงไหนก็ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ สมมุติผมเอาไว้ที่ เดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะครับ แล้วกดเปิด จากนั้นก็กำหนดความละเอียดแล้วก็อัตรา frame rate ตรงนี้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ เมื่อโอเคแล้วกดคำว่าส่งออกแล้วก็รอสักครู่หนึ่งก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ต่อไป สอนตัดต่อทุกวัน ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ทำได้ง่ายได้ แค่ดูและทำตามก้าวไปพร้อมกัน สร้างสรรค์ผลงานตามที่ใจต้องการ